ฮีโร่มันดีอย่างไรนะครับ ให้พูดถึงว่ามันเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ปัญหาของผู้ชาย ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากเป็นยังไง แล้วฉันจะเป็นหรือเปล่า แล้วผู้ชายทุกคนมีความเสี่ยงเป็นไหม ต่อมลูกหมากมีอาการอย่างนี้ครับ อาการก็คือ ฉี่ขัด ฉี่บ่อย ฉี่ไม่ออก ฉี่ไม่พุ่ง บางทีฉี่ออกมาเป็นเลือด บางทีฉี่แล้วเจ็บลำกล้องนะครับ ส่วนใหญ่อาการต่อมลูกหมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนที่อายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ
ผมอายุหกสิบแล้วครับ พอดีผมมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ เวลาไปฉี่ตามปั๊มนี่ผมแทบทรมานมากเลยครับ ฉี่นี้แบบขัดขัด คนหนึ่งก็ฉี่เสร็จถึงไหนผมยังยืนปวดอยู่นั่นนะครับ แต่ฉี่ไม่ค่อยออกครับ พอดีได้เจอยาตัวนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ผมทานได้อยู่ประมาณสามเดือนครับ มันจะดีขึ้นเยอะเลยครับ
ได้ทานยา ตัวนี้นะครับ รู้สึกสุขภาพแข็งแรงจากการที่เคยเป็นต่อมลูกหมาก โต กับปัสสาวะขัด เกิดจากเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะในกระเพาะทางเดินปัสสาวะ จากหมอตรวจวินิจฉัยดูแล้ว ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไหน พอดี นัดหมอผ่าตัด เลย เกิดมีอาการ กลัว ก็เลยค้นคว้า พอดีไปเจอกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็เลยทดลองดู ก็ได้ผล ทานไปสองอาทิตย์ ก็ได้ผลนะฮะเยี่ยวปัสสาวะเราก็ไม่ขัดก็พุ่งดี ต่อมลูกหมากก็เริ่มจะอาการดีขึ้น วันนี้วันที่สิบเก้า เดือนมิถุนายนได้ไปหาหมอหมอนัดจะขึ้นผ่าตัด หมอตรวจปัสสาวะอีกครั้งกลับว่าดีก็เลยไม่ต้องผ่าตัด นัดเลื่อนอีก ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ผมจะมีปัญหาทางด้านการฉี่นะครับ ฉี่เหลืองฉี่ มีกลิ่นเหม็นฉี่ติดขัดนะครับ ฉี่กระปิดกระปอยนะครับแล้วก็ยังมีการเจ็บลำกล้องเมื่อเวลามีการฉี่นะครับ พอผมมีปัญหาผมก็เลยมารู้อีกทีว่าปัญหาอาการนี้ก็คืออาการโรคของเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อลองทานดูนะครับ แล้วก็พอผมทานไปสักประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะฮะ น้องชายผมก็ฟื้นตัวคืนมาสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมรับประทานมาแล้วประมาณ สามเดือนนะครับ อาการพวกฉี่เหลืองเยี่ยวขัดปัสสาวะมีกลิ่นตอนนี้หายไปนานแล้วครับ
พระอาจารย์พระอาจารย์กินเข้าไปแล้วในในช่วงสองสามวันแรกเป็นไงครับ
โอ้ยเอาเลยเลยดำเลยเนี่ย
มันมันมันจะรู้สึกตามในคู่มือเลยครับ
เออนี่นี่
มันปวดใช่ไหมครับปวด
มันปวด
ตามคู่มือเลยครับพอฉันเข้าไปปวดอยู่กี่วันครับอาจารย์
อืม
ปวดประมาณกี่วันครับช่วงอาทิตย์แรก
ตอนกินนี่นะ
ครับ
ห้าวัน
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 ครับ
ขอโทษ ยิงเขา โอ้ยอย่างถ้าถ้าถ้าเจ้ามาบอกก่อนนี่
ถอดใจ
ทิ่มถอดเลย
ครับ
มันรุนแรงอะนะแต่ว่าอ้าวกดเอากดเอา
ครับผม ครับ
กูมีโอกาสหายแน่เอาเลย
ครับแสดงว่ามันถูกแล้ว
เออปุ๊บปุ๊บใจตัวเองนะว่าเอาละ
ครับผม
กูมีกูกูมีโอกาสหายแน่เหมือนกันนะคิดในใจ
ครับครับเพราะมันหลายโรคนะ
อ่าพอเลยพ้นอาทิตย์ไปปุ๊บจบอันเม็ดที่เจ็ดใช่ไหม
ครับผม
เบาลงเบาลงเฮ้ยผมก็ตายไป เออ
<laughs> ครับ แล้วอาการจากที่ฉี่ไม่ออกแล้วฉี่เป็นไงบ้างครับ
อืม พุ่งเลย
พุ่งเลย
จะนั่งก็ตามไม่ยืนแต่เมื่อก่อนนั่งยองๆมั่งนั่งยองก็ไม่ได้เอาโค้งโค้งโค้งก็ได้ยืนยืนก็ไม่ได้เอาลุก
ครับ ครับ
ทุกอิริยาบถเลยนะ
ครับ
ออกนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
เอาละเปลี่ยนแล้ว
ครับ อันนี้คือพระอาจารย์กินอาทิตย์เดียว
อืม
พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งฉี่ออกแล้วครับ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตย์นะโยม
เริ่มเริ่มฉี่ออก
ช่วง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 มันเจ็บไปเนี่ย
ครับอ๋อ
อ่าเมื่อฉี่ออกแล้ว
ฉี่ออกตั้งแต่ตอนตอนก็ประมาณช่วงเจ็บสองสามวันเลยครับ
อ่าอืม ประมาณประมาณวันที่สาม
วันที่สามครับ
อ่าเออวันที่สามเยี่ยวเยี่ยวจะพุ่งนะ
เยี่ยวพุ่งครับจากที่ไม่ออกมาก่อนครับ
อืม อ่า ไอ้ทุกวันนี้สบายทุกวันนี้
ทุกวันนี้เป็นไงครับ
อืม ทุกวันนี้สบาย